ครับผมสวัสดี
สวัสดีครับเรื่องติ๊กต็อกครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดี ครับ
ต่อแถวลงมาข้างเอายังเจ้า
เอาฝอยทอง
ครับ
คุณยายแจกฟรีบ่
ครับ
อ่ะแต่ก่อนก็เห็นในข่าวเขาบอกว่าสี่สี่สี่ดีสี่อย่างวะสี่ซอยสี่อย่างวะ
หอยทองบ่
แม่
สองสุด
เอาของกันครับหวยทอง
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เอาสองอันนี้บ่
บอได้พูละอันมื้ออื่นก็แจกอีกมื้ออื่นก็แจกอีกบ่บ่อิ่มบ่สองอันเดียว
ครับ
อยากให้มันใหญ่ท่านหมูบ่ ให้หมูกินสองอันได้บ่มีปัญหาบ่เอาหยังเจ้า เจ้าสิเอาสองอันแม่นบ่อันเดียวบ่อิ่มแม่นบ่อะไรอีกอันหนึงเอา
การเพิ่มมากมึงก็บายบายกูเนี่ย
แจกพี่ไอ้ต่อแถวเอ้ยแจกพี่
ว่าคือโตใหญ่แท้
อ๋อไอ้คอยสองอันจ้ะ
เขาจะได้ติ๊กต็อกอยู่
ไอ้คอยสองอัน
บอยนี่มันแล้วสองคนนั้นกินแล้วไปให้เขาแถวเร็วลูกเขาแถวเร็ว
มาเขาแถว
มาเขาแถวข้างล่างลูกไป
นะครับมาของน้องพี่ครับ เอาครับ
นี่ของ
เอามาอย่าบอกคนต่อไป
เอาก็ปูเอาทันตัวเอาผ่อนผ่อน
มีอย่างเนี้ยครับ อันนี้อย่าง
อันนี้ครับ เอายังเจ้า ครับ
ผมเอาใบเตยครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ไป โอเค โชคดี
ไป
มันจะเรียนเด้อ เป็นเด็กดีของพ่อแม่